โอมชานติ วันนี้วันที่ห้าเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานไม่มีการบำรุงใดเหมือนกับความสุข ในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่วให้จดจำพ่อด้วยความสุข แล้วลูกจะกลับมาบริสุทธิ์ คำถามอะไรคือหนทางที่จะหยุดแสดงการกระทำที่เต็มไปด้วยบาปต่างๆ คำตอบให้ทำตามสีหมัดในหนทางที่จะปกป้องตัวลูกเองจากการแสดงการกระทำที่เต็มไปด้วยบาป คำสั่งหรือสีหมัดแรกของพ่อก็คือพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงวิญญาณแล้วจดจำพ่อ ให้ทำตามสีหมัดนี้แล้วลูกจะมาเป็นผู้พิชิตการกระทำที่เป็นบาปได้ สาระของคุณธรรมจุดแรกเพื่อที่จะสร้างโชคของลูกให้สูงส่งจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและศึกษาความรู้นี้และก็ยังสอนให้กับคนอื่นๆด้วยอย่าได้ทำทะเบียนของลูกให้เสียหายโดยการได้รับอิทธิพลโดยการมีนิสัยที่ไม่ดี จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นเทพจากมนุษย์ธรรมดาธรรมดาสิ่งหลักๆที่ลูกจะต้องซึมซับคือความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นอย่าได้ไม่บริสุทธิ์หรือทำสติปัญญาของลูกให้สกปรก อย่าได้แสดงการกระทำใดๆ ที่สำนึกของลูกนั้นจะกลัดกรอน และ ลูกนั้น จะต้องเสียใจ พรขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลกและให้น้ำแห่งแสงสว่างกับโลก ด้วยสภาพที่เป็นเมล็ดของลูกสภาพเมล็ดนั้นเป็นสภาพที่เต็มไปด้วยพลังที่สุดและสภาพนี้จะทำงานเหมือนกับประภาคารแสง ด้วยสภาพเช่นนี้ลูกสามารถมาเป็นเครื่องมือที่จะกระจายแสงสว่างไปให้กับทั้งโลกได้ ดังเช่นต้นไม้ทั้งหมดได้รับน้ำโดยอัตโนมัติผ่านราก ในหนทางเดียวกันเมื่อลูกนั้นคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพเมล็ดโลกก็จะได้รับน้ำของแสงสว่างได้ อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะทำแสงของลูกนั้นให้ไปถึงโลกทั้งหมดได้ลูกจำเป็นจะต้องมีสภาพที่เต็มไปด้วยพลังของการอยู่อย่างเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก สำหรับสิ่งนี้จงมาเป็นประภาคารแสงไม่ใช่หลอดไฟ ในทุกๆความคิดให้มีสำนึกรู้ของการให้ประโยชน์โลกทั้งหมด คติพจน์ พลังของการปรับตัวจะทำให้ลูกๆผ่านด้วยเกียรติในเวลาที่ถูกต้อง อัจฉะโอมชานติ